ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดท
รายการ Reality Dating Game ในกสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริง
ค่ะ
ยังมีสาวๆอีกเพียบครับผมเริ่มเลยครับ สาวสวยไฮโซ
ค่ะ
โปรไฟล์เลิศ น้องปุ๊กปิ๊กครับ
หน้าแม่มาอีกแล้ว หน้าแม่มาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๊กปิ๊กนะคะ ปุ๊กปิ๊กเป็นผู้หญิงผิวขาวมาก มีระดับเป็นดาวและเชียร์ลีดเดอร์มหาวิทยาลัยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ ปุ๊กปิ๊กโสดค่ะ ปุ๊กปิ๊กนะคะ เป็นนักเทคนิคการแพทย์ค่ะ ปกติแล้วนะคะ ปิ๊กนี่จะคอยดูแลคนไข้ จะคอยดูแลรักษาคนไข้
ให้ไปเลย ให้ไปเลย
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปกติจะคอยวินิจฉัยหัวใจ แต่ว่าตอนนี้นะคะ
โอ้โห
ปุ๊กปิ๊กหัวใจอ่อนแอมากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากได้คนที่มา
หมดเวลา
อะไรอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องปุ๊กปิ๊กครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โปรไฟล์เลิศมากเป็นดาวมหาลัยแล้วเป็นเชียร์
เชียร์ลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์ด้วย
ลีดเดอร์ ทำไมอ่ะของ
เป็นนักเทคนิคการแพทย์ด้วยค่ะ
เป็นนักเทคนิคการแพทย์
เทคนิคการแพทย์ด้วย
ช่วยมารักษาคนในทีมคุณแจ็คหน่อยได้ไหม
ตอนแรกกะจะเลือกพี่แจ็คมาแล้ว แต่ไม่หัน
อ๋อ
นี่ไง นี่ไง
ผมไม่เชื่ออะไรในรายการนี้อีกแล้ว บอกว่าเป็นดาวมหาลัยเกิดหันมาเป็น ทำไง
เดี๋ยว
ผมเชื่อตัวเอง
แต่เมื่อกี้นี่เริ่มได้ยินเสียงแม่ชัดนะ
แม่ว่าไง
ครับ
มาคนแรกหันเลย
ไม่
ไม่ยอมหัน
แล้วทำไมถึงอยากอยู่ทีมคุณแจ็คอะคะ อยากไปช่วยเอาเทคนิคการแพทย์ไปช่วยรักษาคนในทีมเขาเหรอ
<laughs> รู้สึกว่าบางทีคนบางคนเราจะต้องดูแลเป็นพิเศษ ดูแลเป็นพิเศษแล้ว
คนบางคนเราต้องดูแลเป็นพิเศษ
อยากให้เขาเป็นคนปกติ
อยากให้เขา
อ้าวโด่งครับมีดีกว่าฮัทยังไงครับ
อ๋ออยู่กับผมดีกว่านะครับบอกว่าอยากจะดูแลเป็นพิเศษใช่ไหมฮะผมแบบขอแบบพิเศษไม่ใส่ไข่แต่ขอธรรมดาแบบใส่ใจก็พอนะจ๊ะ
โอ้โห โอ้โห
เอาแบบดูแลกัน
เดี๋ยว
ถึงผมจะไม่ดูแลดีมากมายขนาดนี้
ได้
ไม่
แต่ผมสามารถเอาไข่ใส่
ต้อง
ไม่ได้
ท่านครับอ้าวลองดูสิ
ไม่ค่อยแบบตลกไม่ค่อยมีมุกสู้พี่เขาได้ไงแต่ว่าผมแบบก็แต่ผมจริงใจนะครับ แล้วก็ ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยสบาย
ทำไม
นะฮะปวดหัว
ปวด
ตั้งแต่หันมา
ไม่ต้องไปส่ง
คือพูดง่ายๆขอให้หมอไปดูแลหน่อย
ยังไง มาดูแลผมหน่อยถ้าผมหายดีแล้วเดี๋ยวผมจะดูแลคืนนะครับ
คุณหมอหรือว่าเป็น
เอาแล้ว
ไปเอ็กซเรย์ใจน้องเขาหน่อยปะ
มี
ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยสวยเลือกได้ก็สวยอยู่แล้ว
สวยจริงๆ
เอาเป็นว่าสวยๆอย่างคุณคุณจะเลือกทีมโด่งหรือทีมฮัทครับผม
เทคนิคการแพทย์เทคนิคการแพทย์เทคนิคการแพทย์
นี่ค่ะ
ทีม
เชิญครับเชิญครับ
ดูแลจัดการจัดการ
เงียบเงียบ
หลังๆเขามาแรงเนาะ
ม้ามืดไง
คนที่
ไปมาแป๊บแป๊บก็มา2เท่า ตอนนี้อย่าลืมนะครับผมว่าแต่ละทีมนะครับ The Choice ครับคุณมีโอกาสที่จะนำสาวๆเข้าสต็อกได้อีกแค่ทีมละ1คน
ผมจะตั้งใจผมจะตั้งใจ
ก็ลองดูว่าใครจะเป็นคนยอดคน เริ่มครับ สาวคนนี้นะครับผมโอ้โหสวยคมผมยาวแถมเป็นดาวพริตตี้รถซุปเปอร์คาร์ตัวท็อป
โอ้โห
น้องสายรุ้งครับ
สวัสดีค่ะชื่อสายรุ้งนะคะ สาวน้อยตาคมผมดำ เป็น top พริตตี้มอเตอร์โชว์ค่ะ สายรุ้งชอบผู้ชายเจ้าชู้เพราะว่าน่าค้นหาเหมือนรถซุปเปอร์คาร์ละค่ะ ยากที่จะเป็นเจ้าของแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไม่ได้ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนอยากให้รุ้งเช็คสเปครุ่นหันมาเลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
หมดเวลา ครับ
เสียดาย
ไม่แจ๊ค
ให้โด่งไป
แจ๊คพี่พูดเล่น แจ๊คอย่าคิดเยอะแจ๊คไม่หันเลยอะตอนเนี้ย
ทำไมอะ
แจ๊คแบบไม่โยกแล้วอะทำไมอะแจ๊คครับทำไมไม่หันครับแม่ไม่ได้บอกให้หันเหรอ
เมื่อกี้น้องเขาพูดมาคำหนึ่งว่า
ชอบผู้ชายเจ้าชู้
ชอบผู้ชายเจ้าชู้เปิดพวกเราเนี่ยไม่เจ้าชู้
ต้องบอกน้องสายรุ้งเป็นคนหนึ่งที่น่าเสียดายสำหรับหนุ่มๆมากที่ไม่หันมาแต่สุดท้ายปิดจ็อบคุณโด่งครับ เชิญครับ
ไปรับเลยครับรับเลยสุดยอดเลยนี่ครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
คุณบอมคุณแจ๊คคุณฮัทคุณเหลือได้โควต้า
หนึ่ง
นะทีมละ1คนเริ่มครับ
คนต่อไปพี่คิดชื่ออะไร
สาวชิค อินเตอร์ นักเรียนนอก
ชื่อ
น้องนิวนิวครับ
นิวนิ ว
You want some my love and my devotion. You want my love to go right on the line.
พี่ขอ
Let's
พี่ขอเหลืออีกหลายคนพี่ขอ พี่ขอ พี่บอกแล้วพี่ขอ
เลยค่ะพูดค่ะยังไม่ถึงเวลายังไม่หมดแล้ว หมดเวลา
น้อง นี่นิว
นี่นิวนี่นิว
จะนี่นิวหรือจะนิวนิวก็สุดแล้วแต่สุดท้ายนี่
เดี๋ยวก่อน ไม่ว่าจะเป็นนี่นิวหรือนิวนิวชื่อจริง ๆ คืออะไร
ชื่อนิวค่ะจริงๆชื่อนิวเพราะว่า
ชื่อนิว
ตั้งแต่ต้องเล่าประวัติก่อนเพราะว่าคือพื้นฐานคือเกิดที่ฟลอริดาด้วยนี่ก็เพิ่งกลับมาเพิ่งลงเครื่องที่สายใต้เมื่อคืนนี้
ลงเครื่องที่สายใต้เมื่อคืนนี้
ฟลอริดาบ้าอะไรวะเครื่องบินที่สายใต้
พอดีคุณพ่อทำธุรกิจอยู่ที่ฟลอริดาขายข้าวเกรียบว่าวแล้วก็สัมปทานบานาน่า
เฮ้ย เดี๋ยว น้องเขามีอนาคตนะ
มีธุรกิจนะ
มาเสร็จปุ๊บเป็นเขยข้าวเกรียบว่าวที่ฟลอริดาเลยเว้ย
ผมมั่นใจแล้วนะว่าผมสับวางความน่ารักได้ถูกต้องแล้วนะ
อยากจะบอกพี่แจ็คว่า
อะไรคะ
ถึงหน้าหนูจะเละแต่ตังค์ในกระเป๋าหนูเป๊ะเวอร์นะคะ
ฟังคุณบอมก่อนดีกว่า
ครับ
มีดีกว่าแจ็คยังไง
พอดีเลยบอมต้องการคนส่งรถอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมไปขายได้พี่ ไม่เขาน่ารักดีผมว่าแบบจากที่พี่คิดบอกโปรไฟล์ดีผมว่ากล้าหันมาดูว่า
เดี๋ยวดู
ผมพูดตรงๆครับว่าคนเราบางทีบางครั้ง หน้าตาก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับผมรูปร่างเป็นส่วนประกอบหนึ่งแต่ถ้าแบบนี้ ก็เอา
คุณจะเลือกใครทีมบอมหรือทีมแจ็คครับ
ทีมพี่แจ็คค่ะ
ทีมแจ็คครับ
ถึงเวลาแล้ว
และแล้วก็ปิดจ็อบทีมยอดมนุษย์ครับผม
พูดกันง่ายๆว่าปิดจ็อบอย่างสยดสยองครับผม เรียบร้อยครับ
เหลือคุณบอมและคุณฮัทนะครับทีมละหนึ่งคน
ทุเรศมากเลย ไม่มีแจ่มๆเลย
เราให้พักหายใจตั้งสติกันอีกทีแล้วกลับมาปิดจ็อบกันให้ได้สักครู่เดียวกับ The Choice Thailand ครับ
เลือกได้ให้เดทค่ะ